จะได้เต่าเป็นอย่างเต่า
จัก
เป็นยำติดในนี่ที่เฮ็ดจึงได้คำบัดหนึ่ง
คนบ้านแล้ว
น่ะไปเบิ่งดูได้ไหมคะ แม่ก็เอามาตัวนึงไป
เอ๊ะจะมาอยู่ไกลๆแบบสุดฮะ อายเนี่ยพี่น้อง ลูกสาวกกสาวลี่ โอ้ยอายกองเฮง
ไปย่ำแม่นกกันเย้
ยังลูกเอ้ย
มาดงเนี่ยกระเทียม
ไป
กลับมาแล้ว
ยังมาเลย ขนาดเลย
ทำตั้งไม้ลูกจิกรอบหนึ่ง
จะได้เต่าเป็นอย่างเต่า
จัก เออ
ขึ้นมาว่าอีเต่า
เป็นอย่างเต่า
อีกทีดื้อขึ้นแล้วบอก
เรียบร้อย
ใช่ว่าจะกี่โมงเนี่ยย่าฮะ
มาซับ
ที่ไหนล่ะ
ป้ากิน
ย่ามาเกี่ยมไปบัดกี่โมงมาน่ะสิ
อันนี้หัวหน้าอันนี้มันโคตร โคตร ไปใช้ยาไปสู้ มันมาลึงๆเลย
เย้น้องนกมาสิยังว่าคือกันเด็ก
จ้าตา แต่เองนะมันซับตามกิน
พยายามเป็นนกเนาะเต่า
มันลุก มันลุก อยู่นะ
น้ำพอไปจ้ะ ไปกลับไปเนี่ยพอดีอดเอาดีอด
มานั่งนั่นบอกไว้
ยักไปจะต่อ ไปนี่
โอ้โดย
จะได้เครื่องได้ละบอกมียังได้
นี่กัน กำลังแล้วเนี่ยเนาะขี่รถ เยี่ยมแม่นกเนาะ
เริ่มความงามขนาดไปเลย เป็นยำติดในนี่ที่เฮ็ดจึงได้คำบัดหนึ่ง
คนผ่าน
บ่มี โยงมีบ่ โยงมีเนี่ย
มี
เขาไม่ยอมบอกแล้วเดี๋ยวนี้
มีในจำ
เป็นคนบ้านแล้วเนาะ คนบ้านแล้ว
เขาว่าสักกัน อย่าเฮ็ดแนวนั้นใครจะว่ามันคนป่าแหละว่าซั่นเด้
เบิ่งนี่
เออ
เขาเว้ากันเด้
กันโอ้เป็นจอนมียังน่ะ
เต้า
บ่มีแล้วเนาะเต้าน้อยบ่มีแล้วคนป่าเนาะ มีแต่คนบ้านหมดแหละเนาะ เป็นลานปู้ลานหญ้าแล้วเนาะ
อืม คักแท้
อยู่เวียดนามนะพูดไม่มีหิมะตก
เปิดดูเปิดดอกเปิดเป็นบ่
เออ
อ้าว
รับไว้ ยังบ่
เออ
ยังบ่มืด
บ่มืด
ยังบ่ค่ำเพื่อบ่แม่นมืด
เดี๋ยว
มันก็ทำนองเดียวกันนั่นแล้ว
อีเต้า
น้องอีก ถึกใจเนาะอ๋อ
ลืมมาทาง
อันตลาด
มาเลาะ
ตลาดแล้ว
ตลาดแล้ว
บัดแรกบัดมื้อแรกมาก็มาแวะ
แม่นะ
กระเป๋าอีพ่อบ่มีกระเป๋าสุดท้ายเนี่ยคนคันหมด
อันนั้นอาบน้ำบันนี้บุษกัน นี่บุษกันจะไปลิ้นหรอเอาวัดน้ำเงินบ่แล้วไปอาบน้ำมาทา ซื้อพัดลม
ด้วย
ซื้อพัดลมพัดลม
เมาบ่เมาเนาะ
ไม่ยัง
สบายบ่เมา
คอยบุบุนะ
อืมเน่ใครก็บ่เป็นหยังเนาะบ่เป็นหยังเลย
ไปเยี่ยว
เต้าเด้ บ่เมาเนาะเต้าเนาะบ่เมาเนาะ
ไปเยี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวลูก นี่จะได้ฮอนเฮือนแล้วไปเนี่ยเนี่ย
ไปเยี่ยว
Yes
ถ้าน้องจอมไปใส่ละจะไปเยี่ยวเอ้าอะไรก็ยังไปเยี่ยว
เขาเห็นอักแกะ เขาเห็นอักแกะเลย
อ๋อเจ้าเอ็นลูก
ก็พอดีซื้อในใดกันไม่
กูไม่บอกว่า
มาเจ้าเท่น่ะ
อืมเท่าไหร่
คอยบอกว่าจะฮอดเพื่อนเลย
พอดีซื้อในใดครับ
ยอด
ซิกี้ อืม ใส่กี้เนาะ
กลางห้างนั่นนะพ่อ
บ่ฮักจอมกับบ่ฮักบ่ฮอดกับบ่ฮัก
ให้จอมกลับมาว่าจอมเฮ้ย
คนลมเสีย
อ้าวตัวสั่น
โอ้หัวได้น่ะ
แตก
อืม
โอ้
จำมรถเพาะ
ด้วย โอ้มื้อนี้แสดงว่าสมควรในคดีจอมเมานี่
แม่นละ
ต้องเป็นมีอาหารอยู่ในรถนี่บ่
ไม่กินอะไร
กินเฮ็ดให้อัน
กวนกระเพาะเนาะ
เขา
คนกับบ่เมา
ฮอดแล้ว
มาฮอด
นี่
ซาลี่กับมาแล้วบ่หน่อยเนาะ รับไป
เตรียมเนื้อเตรียมตัว
ซีเลยซีเลยที่อ่าน
เต็งเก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 เต็ง
เอา นี่กำลังว่าไงเนาะ
บ่บ่ เบิ่งในบ้าน
แน่
ลง
พ่อมันไม่เกิบ
บ่มีกับบ่ฮู้เด้อตีนไผตีนมัน
ไปเบิ่งดูแมลี่อยู่นั่นบ่แมลี่นี่
เรื่องเกือบเนี่ยบ่มีผู้อื่นจะเอาช่วยเลย
ได้บ่ยกเบิ่งค่อยๆได้โอเค มาจอม มาเต่ามาผมบ่
เย้
อึ๊บ โอ้ยเด้ ไปเนาะ ไปเบิ่งเนาะแมลี่มาบ่ไปยงไปยง
เข้าไป
หัวต่ำตึกบัดหนึ่ง หัวต่ำรถ นี่ถึงแล้ว เด้ ไปเบิ่งดูแมลี่อยู่ในเฮือนแมลี่ ปึ๊บ ไป เอ๊ะไปเบิ่งน้องด้วยน้อง บ่ได้ เลยสบายดีสบายดี
เบิ่งดู
จ้าเอ๋ นี่ เด้น้องเห็นบ่น้องกา
ซื้ออะไรมาเฮ็ด
คักเลยน้อง
บ่แม่เตะมานะส่งมา เอาไปซื้อนะไป
ซื้อยัง
ซื้อไก่อันซื้ออันน้ำตาลโลนึงกับไก่ที่ป้องสองป้องกับเอาอันปูย่างบองน้อยๆสองทาง
มาไป ต่อยังน้องยกลงก่อนเนาะ
ชื่อได้บ่
อ้าวซอรี่บ่ฮอดพี่เนอะ
ท้าดูไอ้หน่อย
อ้าวไปซะว่ะ
ใช่ว่าไปใส่ เป็น
ท้าดูบนโหลดอังกฤษปากบนโหลด
คือไป
ไก่กับคือบุญหลอด
ขอบใจแม่ละได้
บุญหลอดนี่
ไปไหนแกกินข้าว
นันคอไก่น่ะไปเบิ่งดูได้ไหมคะคือว่าแม่ก็เอามาตัวนึงไก่
คือ
บุญหลอดบ่
อืม
พัดลมกับเพื่อนจะมันหด
แต่พี่น้อง
อาจจะยาก
มีแต่บุญนำเนาะโอ้แต่ก็ได้3มื้อนี้เนาะ เอ้
เข้ามาเตะหมด10 โมง
สี่ห้ำน้ำจังมอง
เดี๋ยวนะ
เรากินมักอันนี้แล้วอันนี้จมให้น้องนก
เบื้องนั้นนะเขายักกินน่ะเอามีกินให้ มันเอามาแบบนี้กิน เขาก็นอนได้ว่ะ
เขาก็
เลี้ยงง่ายกันยังเนาะ ห้ามง่าย
หำกะใหญ่ ค่อยกะใหญ่
กะทินะ กะทิข้าวนำส่งกล้อง
โอ้ หัวมุ่น
สบายดีเนาะ
จักแม่ลีไปไสเนาะ บ่เห็นมา แม่ลีนี่ก็ได้ บ่หันมาฮอด มาแต่เช้า <laughs> บ่ฮอดแม่ลี
ไอ้นกโห มันพันยังอยู่ไกลเลย ออกไปซื้อของกินยังไง
แม่หมู
แม่หมู
เต้า เต้า อยู่นั่งห้องบ่
พี่น้อง บุญมีเนาะพี่น้องเนาะ
น้ำก็ได้ดื่มเหล้าไปเนาะ
นี่ดีอ่ะ อ้าว เบิ่งห้ำมันเด้อ
เนาะ
โอ้ อ่ะ อันนี้แกะกินแม่นี่นะ อ่ะ แกะกินแม่ มากิน อ่ะ แกะกินลูก
ชื่ออะไร
เอาลูก เอาลูกเต้า
เจ้า
ตาเราออกแล้ว ตามาลงตรงเต้งนั่นน่ะ
โดย เอาลูก
ไม่ได้มันเหี้ย
เอาลูก อ่ะ โอ้ย ต่างหมู่ เอาลูก อ่ะ เอาเต้า
ขอบใจเด้อ
เลือกเอา โดย อันนั้นแม่นอันนั้นเห็นบ่ อันนั้นแม่นหยัง ละหยัง
ละดง นี่ จูบได้ไหม อันนี้ห้องนี่เลย
ข่อยนั่นแหละมันได้ตังค์ มันได้ตังค์อยู่นี่
หลับไปเลยจะหอกหอกหอก
แต่เอาต่อแม่ออก ต่อมันขึ้นบ่
นอกคนนี้
มีน้ำนมเหรอ
เย้ บ่ขึ้น เย้ ว้า
ขึ้นทันทีเลย
ต้องคนต้องคนอีก
ทำเลย กระโดดกระเดีย
เด็กๆ บ่กินได้เด้อ
ไปกินข้าว ลูก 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 ลูก
พี่น้อง ตอนนี้ก็คือเนาะ บรรยากาศอยู่ที่เฮือนของสาวนกแล้วพี่น้องเนาะ นี่น้องจอม น้องจอมพี่น้อง นี่ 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 ปิดไว้เลย นี่น้องจอม อันนี้ก็คือเนาะ เต่า น้องยง พี่น้องยง แม่ยง อยู่นำบ่าวสุก คิดฮอดบ่ คิดฮอดแม่ลีบ่ หึ บ่คิดฮอด คิดฮอดเนาะ จักแม่ลีไปไสเด้อพี่น้อง สาวลีออกมาแล้วมื้อนี้พี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าลาวไปไสพี่น้อง ก็เป็นห่วงลาวอยู่นะพี่น้องเนาะ ลูกเพิ่นก็ยก ลูกสาวกกสาวจอมพี่น้อง มีแต่ผู้เป็นตาแพงตาแพง นั่นก็คือน้องเต้าเนาะ ผู้กำลังอันเสื้อเหลืองนั่นเลยพี่น้อง อ้าย ก็บ่ฮู้ว่าสาวลีไปอยู่ไสพี่น้อง เอ๊ะ จะมาอยู่ใกล้ๆ บ่าวสุกฮะ อาย เนี่ยพี่น้อง ลูกสาวกกสาวลี โอ้ย อายกล้องแฮง ผู้ที่สองก็คือน้องยง ผู้ที่สองน้องยง ผู้ที่สามก็พู้นอยู่ไกลๆ พู้นพี่น้อง อยู่ไกลๆ พู้น อยู่พู้น น้องเต้าพี่น้อง พี่น้อง บรรยากาศช่วงบ่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงบ่ายๆ อยู่ที่เฮือนสาวนกเนาะ เฮือนพ่อนกหรือว่าเฮือนพ่อเฒ่าอ้ายบุญนำนั่นเองพี่น้อง บรรยากาศช่วงบ่ายๆ ตอนนี้เกือบบ่าย 4 แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เกือบบ่าย 4 แล้ว <laughs> เนี่ยพี่น้อง น้องยง ไปนู้นแหละน้องยง